สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะ พี่เขามาครั้งแรกนะ ก่อนมาก็อธิษฐาน
ค่ะ
ขอค่ารถ
ขอค่ารถ
แล้วขอไปเรื่อย
ขอไปครั้งที่หนึ่งก็ได้ค่าถุงเงินพันหนึ่ง
ๆอ่ะได้ค่าสักแล้ว เริ่มต้นฉันรู้
ได้ค่าสักพันหนึ่งเสร็จแล้วก็งวดที่แล้วขอขอค่ารถ
อือฮึ อือฮึ
แต่ได้ค่าสักเพิ่ม
อือฮึ
เจ็ดเข้ามาก็เลยได้
อือฮึ
ก็อธิษฐานอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็อธิษฐานอีกว่าได้ค่าสักสามพันห้าแล้วยังขาดค่ารถ
อือฮึ
ก็ได้ฮานอยอีก
อือฮึ
ก็เลยมาเลย
อ่า ลูกค้าคะหลายๆคนนะ อยากสัก อยากมีสิ่งดีๆ ลองตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
ใช่ค่ะ
โฟกัสใจนิ่งๆ ขอให้ฉันโชคดี แล้วเดี๋ยวมันจะเจอเอง
โชคดี
เจอ เจอที่มาของเลขบ้าง
ใช่ค่ะ
เจอแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เราไปเห็นเลขตรงเนี้ย
อืม
เนาะ เจอคนดีๆ พี่
อย่างอย่างพี่แท็กซี่เนี่ยนั่งเรียกไปสายใต้คุยไปคุยมามาส่งที่นี่เลย
นะคะ ก็พี่เข้าใจดี เอาค่าสักให้แท็กซี่ด้วย นะคะ หนูว่าพี่เขาแบบสบายๆเนาะ คนสบายๆอ่ะ
อืม
มันจะ
ก็นี่งวดงวดหน้านี่ก็ขออีก
อ่ะนะคะลองขอดู
มาแล้ว
มันไม่ได้เสียหายเนาะ ถ้าเวลาขอแล้วเราได้คือตัวเราได้กำไร
ใช่
และเราเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ฉันได้รับแล้ว หลังจากที่ฉันได้รู้จักกับน้องปลา น้องปลาบอกให้อธิษฐานนะ พี่ก็ได้ น้องปลาดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน ฝ่ามือพี่เขาเต็มดีด้วยแหละนะคะ
อืม
นะคะ ก็ขอให้เงินเต็มไม้เต็มมือนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เล่นหวยขอให้โชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
ค่ะค่ะ
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ